พาตะลุย 3 ร้านเด็ด ย่านปากเกร็ดในงบไม่เกินแบงค์แดง
มาดู
ทริป1วันของเรากัน
รอบนี้
อยู่ย่านปากเกร็ด
ร้านเด็ด
มีเยอะเปิดด้วยร้านแรกร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองทองมานาน
มาก ร้าน ร้านราดหน้ายอด
ผักสูตร 40 สั่งราดหน้ารวมมิตรกับสุกี้แห้งโบราณชาติทำมาได้จัดจ้านเข้มข้น
ปี รส ให้มาแน่นๆแบบจานเนี้ยแค่60 บาท
นี้ ถ้าสั่งผ่าน GrabFood มันว้าวซ่ามาก
สืบ
มาแล้วคือเลิศไม่ต้องออกมาจากบ้านก็ส่งถึงที่ได้ตอนนี้มาต่อร้าน2กัน
อ่ะ กะเพราเฮียโอ๊ต
ร้านเนี้ยกะเพราอย่างเด็ดกะเพราหมูสับบวกไข่ดาวรสชาติจัดจ้านมาได้แห้งแล้วสามารถเลือกความเผ็ดได้หลายระดับ
โคตร ผัด จานนี้
ใน GrabFood ก็เหลือ 49 บาทเองนะราคาดีมาก ใครอยากได้ราคานี้ save คลิปด่วนๆ
เพราะ GrabFood
ถูกกว่าชัวร์สำหรับชาวปากเกร็ดกดสั่งอาหารใน GrabFood ก่อนจ่ายใส่โค้ด SAVE 50 ได้ลด 50% นี้ใช้ได้ทุกร้านไม่มีขั้นต่ำในการสั่งด้วยนะเกินคุณนะ
อัน เลิศ
ที่สำคัญแถมส่งฟรี
ร้าน
เนี้ยฮิวจิตฮิวใจจริงๆยโส2เมืองทองธานีได้ว่าแทบจะกินวันเว้นวันกับเมนูนี้เลยเหล่าทะเลกับไก่ย่างครึ่งตัวเครื่องมาแบบอัดแน่น
แซ่บ เรียก เกา ตั้ง จานนี้
60 บาทเท่านั้น ถ้าใส่โค้ด SAVE 50 ใน GrabFood ราคาคือดีมาก หยิบมือถือเข้า Grab แล้วกดสั่งเลยนี้ก็คุมงบได้ง่าย
แค่
เผลอๆแบงค์แดงมีทอนด้วยซ้ำไปดูแล้วหิวอย่าลืมไปกดโค้ดใช้กันนะแต่
ก็ ตั้ง
15 พฤษภาคม 68 ถึง 30 มิถุนายน 68 เท่านั้น คุ้มจริง confirm